เช้าวันนี้นะครับทุกคน มื้อนี้นะครับจะมาเริ่มต้นด้วยการทำงานแยกคัดบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ของผมบ่ ตามภาพนี้เลย นี่ครับ นี่คือบอร์ดขยะอิเล็กทรอนิกส์ ผมจะคัดแยกแล้วผมจะเอาไปขายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะมีนะครับ บ่หลาย นี่ บ่คือเมื่อก่อนนะครับ แต่กี้นะครับ ผมได้เทื่อละสองถุงบิ๊กแบ็กเด้อพี่น้องเด้อ ผมส่งนะครับ คือว่าบ่ไปซื้อมันก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันมีส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากผมจะไปทุ่มเทอยู่กับพลาสติกมากกว่า ส่วนบอร์ดพวกนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีนะครับ มีนะครับ คันออกไปรับซื้อ แต่มันไกลนะครับ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน กับการที่แข่งขันกันสูง จะไม่ค่อยคุ้มค่ากับที่เฮาออกไปรับซื้อนะครับ บ่รู้ว่าจักมันจะมีบ่มีในวันข้างหน้า มันมองบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนมากพ่อค้าของเก่าวิ่งรับซื้อกันหลายเยอะแยะมากมาย ซื้อบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ แต่ซื้อพลาสติกไม่ค่อยมีนะครับ จะบ่มี ส่วนมากจะซื้อประเภททองแดงนะครับ อลูมิเนียมบ่ค่อยมีนะครับ นี่ครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์กับสายไฟ เพราะว่ามันกินง่าย ราคาก็ดีแพงนะครับ ดึงดูดพ่อค้านะครับ ให้ออกหาเร่รับซื้อหลายนะครับ ส่วนผมนะครับ ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา ผมคิดแบบนี้นะครับ กับการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ในเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าจะมีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ นี่ซื้อมาก็มากองกันไว้คัดแยก นี่คืองานหลักของผมที่ผมทำประจำนะครับ วันนี้ก็จะคัดแยกเด้อพี่น้องเด้อ คัดแยกแบบไหน วิธีการคัดแยกนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เทคนิคการคัดแยกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ หลายอย่างหลายขั้นตอนนะครับ มากมายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แยกเสร็จก็จะเอาไปขาย จะบ่เก็บไว้นะครับ การเก็บไว้มันบ่ช่วยให้มันขึ้นราคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางเทื่อมันก็ขึ้น บางอย่างมันก็จะลง ไม่แน่ไม่นอนครับ กับงานบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ แยกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคัดสายไฟ นี่คือสายไฟ สายไฟทองแดงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ